สบายดีเด้อจ้าสุขุสุคนพี่น้อง มื้อนี้มาจับกระปูให้ สิเฮ็ดอันอิหยังมกหรือว่าปิ้งนี่แหละให้น้องก๊อฟเพิ่นกิน เพิ่นเป็นส่วงพี่น้องบ่กินข้าว ยินเขาว่าว่าจับกระปูให้ มี
จับหน่อย
กระปูอยู่เฮือนแหละพี่น้อง ให้น้องก๊อฟเพิ่นกิน ยังเป็นๆนะพี่น้องเจียบจับเอา จับอันนี้เฮือนมันหนึ่งพี่น้อง ยังเป็นๆอยู่ โอ้เพิ่นทก เพิ่นอ้าปากอยากกัด สิ สิปิ้งลอกหนัง
ได้ นะ
เหนียวค่ะจับมือซื้อฮะ เออ เด็กน้อยเป็นสวง กินกระโป้ ประมาณอยู่ ความใหญ่พี่น้อง ประมาณอยู่ประมาณอยู่ขีดปลายเลย
จับ ตายเลย ยังงูจอก
ประมาณอยู่ขีดปลาย ประมาณอยู่สี่สิบเซนความยาว
ออกมา
นี่ให้คนนี้ละกินพี่น้อง ข้าวบ่กินเป็นส่วง
ก็ นะ นม นะ
บางเทื่อก็เอาขี้เกียมให้กิน ขี้เกียมบ่ได้ก็เอากระโปงให้กินเอา เอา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  เอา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  เอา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  หั่น เอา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  เอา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  กับแก่กับแก่กับกับกับแก่ อับเอ อับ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 เอเอ
โอ้เน
ฮะ
มาโอ้ตาย เลย ก็
กินบ่ กินบ่
กินมานี่
ตาย
ค่ะหาให้เลยสะ
ตาย
ฮะ
ตาย
ปิ้งก็จะสิกินบ่กินพี่น้องเอ้ย ลอกหนัง
กระ กำลัง กำลัง แกะ นี่ไหม นี่ นี่ บาย
ฮะเด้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  ฮะเด้ อ้าว
กัดไหม
นี่มันกัดไหมนี่ มาเอามาสอดเนี่ยอีตายนี่ อ้าว ชิรุดเลยนี่อ้าวกัดแขงแขงว่า โห อ้าวบ้านี่ โห มันกัดมือขาดแล้วเลยนี่ได้ อ้าวโห ฟัน
นั่งก่อน
คมมาแข็ง
นี่นะ
วันนี้กระปูกระต่ายพี่น้อง โอ้ย เพื่อลูกเด้อพี่น้อง
บาดเลย ตาย
สิกินยา ยาดีส่วงกับ มันบ่มีอยู่ลาว มีแต่อยู่ไทย เขาบอกให้เนาะเอาเนาะลอกหนัง ลอกแน่เลย
นี่เอาแล้ว
ลอกกับเป็นพี่น้องครั้งแรกในชีวิตเกิดมาชาตินี้พี่น้อง
ตอน โดน นะ ตอนโดนจับแก ตอนโดน
เกิดมาครั้งแรก ที่จับกระปูกับ ขัวกระปูนี่ เกิดมากับชาตินี้แหละในโลกนี่
เหนื่อย
จะบอกให้ลอกหนัง แล้วก็ ปิ้ง แบบนี้เนาะ เพื่อลูกพี่น้อง แม่ทำได้ทุกอย่าง ครัวกับปูบุเป็นก็จะเป็นได้ครัว
กลัว
จับบุเป็นก็จะเป็นได้จับ เพื่อลูก
มันจะ
น้องก๊อฟบ่อยากกินข้าว บ่สำบายแน่
เลี้ยงคุณแม่เลี้ยงแก่เลี้ยงแม่
อืม
เลี้ยงแก่ เลี้ยง บ้านกินนะ ตาย
มี เอฟ ซี แนะนำมาพี่น้อง คุยกัน ทางโทรศัพท์ คนรู้จักกันนั่นแหละ แล้วแนะนำว่าปิ้งกระปูให้กิน
จ้า จ้า จ้า
อี
นี่อะไร
ไอ้เหี้ย
ก็ได้
มีดกับเข้าพี่น้องเอ้ย
โอ้
ปัญหาตัวนี้แล้วแล้วก็เอ้า เอ้า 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 เฮ้ย
หนึ่ง
ปัญหาตัวนี้แล้วแล้วก็พี่น้อง จะเฮ็ดวิธีใดคนจึงกินข้าว คนบอกกินข้าว โอ้ย
โดด
ตายเลยนี่อยากสวบเดียวอยู่
แม่ โดดแม่แม่โดดเลยจะ
อืม
จะโดด
ตอนนี้คั่วแล้วเลยจ้า ตัดหัวเรียบร้อย
จะ
ยังเหลือแต่หาง ไปปิ้งมาเนี่ย ชิ้นไก่น้องก๊อฟพี่น้องปิ้งสุกเลยเด้อพี่น้อง ตัวเพื่อนว่าเป็นชิ้นไก่
อะไร
กินเลย กินเลยมั่มจะเข้าเลยลูก
กับ แกนะ
ชิ้นไก่ลูก
กับกับอะไร
เออไก่เลยไก่กินไก่เลย
กับ กับแรง
เออกินเลย กัดเลย
เนี่ย
โอ้ยดึงขาไก่ช่วยคนนี่ยังดึงขาไก่ เลย โป้ต้องกินขาไก่โอ้ยโอ้ย
นั่นนั่นนั่น
อืม กินเลย
เลย ก้น
เออก้นก้นไก่กินเลยก้นไก่ จ้ะ ป้าตัวคนนี้ยังกินก้นไก่ก็เป็น บ่อยากกินข้าวพี่น้องเลย
กา
เออ เออขาไก่กินเลย
กา
ห่างเพิ่นกินแล้วเด้อพี่น้องกินตั้งแต่ปิ้ง โทรศัพท์แบตเบิดเลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง อืม แซ่บบ่ล่ะ โอ้ยแซ่บแต่ได้เบิ่งคนนะ นางยังยออีก
บีให้ไหม ไปบีให้
บี้เอาเองก็ได้คนใหญ่ล่ะ
ไปบีให้นะ
มันอยากเป็นกระดูก
ชิ้นนี่
อันแม่เท่าลีบอกว่าฟักละมกเอาพี่น้อง
ชิ้นไก่
ได้
ชิ้นตัวนี้ เอาหม้อ หมูมีกลาง
ชีกลาง ก้น
อืมกินก้นก็กินเลยอยากกินก้นก็กิน
ไต ตัดตัวตัว
นี่พี่น้อง ซีนก็เหลืองงามเลยพี่น้องเอ้ย ซีน
โดนน้อง โดน
นี่ซีนทั้งเบิด
โดนน้อง โดนได้
ซึ่งท่าตะเกียเด้อพี่น้อง เพิ่นก็กินเยอะ โอเค เออใส่ข้าวไปแล้ว ใส่ข้าวโอ้พอละโอ้ยกินแค่มันเบิดโอ้ยใหญ่เป็นบ้าวเลยมื้อนี้ อืม
อาจารย์
เฮ้ เพิ่นของลิ้นเพิ่นก็เพิ่น